สวัสดีครับ ผมแม็กซ์นะครับ จาก The NEXT GENZ Idol นะครับ วันนี้ผมจะพามาดูว่า 1 วันเนี่ยผมทำอะไรบ้างนะครับ ในโรงเรียนนั่นเองไปดูกันเลย
Now when I bounce through the club, baby, suits and boots on gleam. Order some white star for my whole damn team. I'm a big black pimp with a G limp. Getting down, down, down tonight, but don't simp. Platinum visa, buying out the whole damn bar. Limelight, hoes wondering who we are. I got a flock of bad bitches that
ครับตอนนี้ผมก็ขึ้นสะพานลอยมาแล้วนะครับว่า จากฝั่งมอต้นตรงนู้นนะครับจากฝั่งตรงนี้นะครับ ตอนนี้คือเริ่มเลทละ50หลักวิ่งมาเหนื่อยมาก ตอนนี้คือเรามาสายมากครับ ดูเขาเข้าแถว คือเรามาสายจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปเก็บของแล้วก็รีบเข้าแถวกันดีกว่าครับ เจอกันเดี๋ยวเจอกันตอนมีกิจกรรมนะครับ ไปเลย คือตอนนี้นะครับคือ ตกรถครับทุกคน โอ้ my god เรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นกับ ผมแล้วนะครับ คือ ตอนนี้ ผมจะมารอไปที่ศูนย์ ประชุมนานาชาตินะครับ เพื่อไปทำกิจกรรม แต่ตอนนี้คือตกรถครับแล้วคือผมก็ไม่รู้ว่าเขาเข้าที่ไหนกัน แล้วก็เขาไม่ได้แจ้งผมด้วย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็ไม่คิดว่า จะโดนรถทิ้งนะทุกคน แต่ตอนนี้คือเดี๋ยวผมขอหาทางเข้าไปก่อนทุกคนกำลังลงทะเบียนอยู่แล้วผมเพิ่งมาที่ดู ตอนนี้นะครับผมก็มาถึงที่ ศูนย์ GMS แล้วนะครับ มาเข้าร่วมกิจกรรมแล้ว แล้วก็ตอนนี้อาจจะต้องเบาเสียงเพราะว่าทุกคนเนี่ยเงียบมากเลยนะครับ คือวันนี้ก็มีทั้งแบบว่าตกรถตกรถมานี่ละหนึ่งแล้วก็จะมีทั้งแบบว่ามาสายอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ชีวิตลำบาก ตอนนี้รองเท้าก็เปื้อนอีกนะครับคือผมได้เขียนป้ายชื่อมาแล้วนี่ก็น่ารักนะทุกคนมันดูแบบรักโลกดีเนาะ ครับก็หลังจากที่ฟังประชาสัมพันธ์นะครับ จาก คนที่มาเปิดงานครับประธานในพิธีเนาะผมก็เข้ามาอยู่ในฐานที่ 3 เพราะว่าผมจับได้หมายเลข 3 นั่นเองเนาะตรงนี้ครับเป็นฐานเกี่ยวกับ ตรวจค่าน้ำแล้วก็ตรวจค่าดินนะครับ จะมีพี่ที่มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงนะครับ มาสาธิตวิธีการทำเนาะ ก็ผมขอตัวสักแป๊บนึงนะครับ ไปดูวิธีการทำแล้วก็เดี๋ยวจะมาเล่ารายละเอียดแล้วก็เดี๋ยวเรามูฟไปฐานต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ต้นของเราเป็นต้นฟ้าทลายโจรนะครับ เอากลับบ้านนะครับมาปลูกที่บ้าน ก็เป็นของฝากติดไม้ติดมือในวันนี้นะครับ ครับตอนนี้ก็มาอยู่ในฐานที่เขาไว้ทำยาดมนะครับ คือแบบว่ากลิ่นสุดยอดนะครับ
แป๊บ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 
โอ้ยแม็ก
เราจะมีสำลี
ตอนนี้นะครับก็ผมได้ไปทำอันนี้มาแล้วเนาะไอ้ตรงนี้คือยาดมครับของเราคือหอมมากอ่ะ ครับตรงนี้ผมก็ได้มากินข้าวแล้วนะครับข้าวตรงนี้จะเป็นข้าวคลุกกะปิครับจริงๆจะมีแบบว่าข้าวมันไก่น้ำเงี้ยวแล้วก็แบบพวก ผลไม้ครับแต่ผมจะเลือกเป็นข้าวคลุกกะปิครับเพราะวันนี้อยากกินข้าวมาก ครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่โรงเรียนแล้วครับกลับมาถึงโรงเรียนแล้วแล้วตอนนี้คือแบบฝนตกหนักมากแล้วตอนนี้ผมเดินตากฝนอยู่นะถ้าทุกคนแบบสังเกตเห็นนะในกล้องอาจจะไม่เห็นแต่ตอนนี้คือฝนตกนะครับเดี๋ยวผมจะรีบกลับเข้าไปในร่มก่อนแล้วก็เจอกันที่ห้องเรียนนะครับ ครับทุกคนตอนนี้ผมก็ขึ้นมาอยู่ในห้องแล้วนะครับตอนนี้ก็กำลังจะย้ายจากเรียนห้องนี้ครับไปเรียนบน หอประชุมนะครับเพื่อที่ไปเรียนวิชาพละนั่นเอง คาบสุดท้ายละคาบสุดท้ายละ boost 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 energy มา ครับตอนนี้นะครับก็อยู่ในวิชาพละแล้วครับก็เรียนเรื่องแบดนะครับผมอยู่ม.5 เนาะเรียนเรื่องแบด ตอนนี้ผมกำลังต่อคิวเพื่อจะรอสอบกลางภาคนะครับตีให้ได้20 ลูก 20 คะแนนนะครับก็แอบท้าทายนิดๆน้อยๆนะครับเพราะว่าการบังคับลูกเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยากเหมือนกันเนาะ ครับตอนนี้ก็คือเล่นแล้วแล้วคือแบบหน้าผมเปียกมากแล้วก็เหงือกชุ่มมากเลยครับทุกคนดู ตอนนี้คือแบบผมก็ยุ่งหมดแล้วครับเพราะว่าเพิ่งสอบนะครับแล้วก็มาอัปเดตคะแนนเมื่อกี้นะครับผมได้คะแนนเต็ม 20 คะแนนนะครับในการสอบกลางภาคแล้วก็อาทิตย์หน้านะครับหรือว่าหลังกลางภาคเนี่ยจะมีการ แข่งทัวร์นาเมนต์นะครับแล้วก็มาให้กำลังใจผมได้นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับก็จะเห็นว่าเพื่อนๆกำลังเล่นอยู่แล้วก็การกำลังเตรียมสอบอยู่นะครับก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในตอนสุดท้ายครับเลยตอนกลับบ้านเองก็ดูตอนบรรยากาศตอนนี้ครับเหมือนแบบฝนตกเลย ทุกคนครับคือตอนนี้ฝนตกหนักมากแล้วก็มาลุ้นกันดีกว่าว่าผมจะฝ่าฝนไปได้ไหมเพราะว่าผมต้องขึ้นรถตอน 4:15 นั่นเองครับตอนนี้ยังไม่มีใครเดินออกไปเลยนะทุกคน เดี๋ยวมารอลุ้นดีกว่าว่าเราจะฝ่าฝนลงไปได้ไหม ตอนนี้คือรองเท้าเปียกแล้วแล้วก็ แล้วกระเป๋าครับข้างๆคือไปหมดแล้ว ครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่รอรถเมล์แล้วนะครับตอนนี้คือ เหงื่อก็ชุ่มฝนก็ตกคือน้ำเข้ารองเท้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ร่มก็เหมือนจะพังนะครับเพราะว่าโดนฝนกระหน่ำลงไปเมื่อกี้เนาะครับแล้วก็เดี๋ยวผมมีเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดูครับว่าผมจะไปที่ไหนต่อหลังจากที่ขึ้นรถเมล์ไปแล้วในทุกๆวันของผมผมจะต้องไปที่ไหนต่อหน้าไปรอติดตามครับ ผมก็มาทางสถานที่เซอร์ไพรส์ทุกคนแล้วนะครับที่นี่คือบิ๊กซีจังหวัดเชียงรายนะครับผม จะมาหาซื้อขนมไข่บาทนั่นเอง เดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมจะเลือกอะไร อย่างแรกนะครับผมขอเลือกตัวนี้ไปเนาะ ตัวนี้ไปเลย เรามาดูอันต่อไป อันต่อไปผมน่าจะซื้อพวกโอริโอครับ ไปเดี๋ยวเราไปใส่ตะกร้าแล้วจ่ายตังค์กันดีกว่า จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ vlog ในวันนี้ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ผม Max The Next Gen Idol ได้ที่ทางเพจ TikTok แล้วก็ทาง YouTube ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ครับผมขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ดูคลิปจนจบแล้วก็ให้กำลังใจผมอย่างล้นหลามนะครับ งั้นก็เจอกันในกิจกรรมหน้าแล้วก็ EP หน้าครับ ฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย